สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับแง่มุมการทำงานในด้านต่างๆของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ผ่านทางการร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในรายการค่ะ และเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาพบกันที่เก่าเวลาเดิมนะคะ อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ ช่วงนี้ทักทายคุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการของเราผ่าน 2 ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคยค่ะ กับแพลตฟอร์มแรก YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ ส่วนแพลตฟอร์มที่ 2 เราถ่ายทอดอยู่ใน Facebook นะคะ มี 2 เพจหลักๆ เพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม ส่วนเพจที่ 2 คือเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์รวมไปถึงสามารถส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลยนะคะคุณผู้ชม และสำหรับวันนี้ค่ะแน่นอนรายการของเราต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมของเราได้มุ่งเน้นการทำงานนะคะร่วมกันกับเครือข่ายทางวัฒนธรรม ในการหยิบยกเอาวัฒนธรรมไทยมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ อันจะนำไปสู่การตระหนักรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะ สืบสานพัฒนาและต่อยอดมรดกวัฒนธรรม มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนด้วย รวมไปถึงขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย 5F ด้วยกันนะคะ F แรกคือ Food หรือว่าอาหารค่ะ F ที่ 2 คือฟิล์ม ภาพยนตร์และวีดิทัศน์ค่ะ F ที่ 3 แฟชั่นนะคะ นั่นก็คือผ้าไทยและการออกแบบแฟชั่น ส่วน F ที่ 4 คือ Fighting หรือว่ามวยไทย และ F ที่ 5 คือ Festival หรือการอนุรักษ์และขับเคลื่อนเทศกาลประเพณีไปสู่ระดับโลกระดับสากลเลยนั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะสำหรับรายการของเราคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ในวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ 1 ใน 5F ตามนโยบายรัฐบาลในการขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรม นั่นก็คือ Festival นะคะหรือว่าประเพณีของไทยแน่นอนค่ะเดือนนี้เราถ้านับตามประเพณีของไทยนี่เข้าสู่เดือน 12 แล้วนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูซิว่าประเพณีต่างๆของไทยที่จัดขึ้นในเดือน 12 เนี่ยมีประเพณีอะไรบ้างนะคะ และแน่นอนคนที่จะมาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา ขอต้อนรับเลยนะคะครูไก่นะคะ อาจารย์ดรสุรัตน์จงดา ผู้ช่วยอธิการบดี สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมท่านนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูไก่ค่ะน่ารักมากมาตามเสียงเรียกร้องเพราะว่าพิธีกรเราคุยกันไป
ครับ ใช่ครับ
สัปดาห์วันที่แล้วนะคะที่เราพูดถึงเทปที่แล้วที่พูดถึงว่าประเพณีวัฒนธรรมไทยเนี่ยเดือน12มีหลากหลายมากมาย
ครับ
คราวนั้นกิ๊กถามครูไก่เรื่องของประเพณีไล่น้ำ
ครับ
เราฟันน้ำเราไล่น้ำกันไปแล้ว
ใช่
เดือน12ยังคงเป็นประเพณีเกี่ยวกับน้ำอีกไหมคะ
ใช่เกี่ยวกับน้ำด้วย
ยังเกี่ยวกับน้ำอยู่
มีประเพณีอะไรอะ
โอ้โห
ดังที่สุดในโลกด้วย
โอ้โห
<laughs>
ดังที่สุดในโลกเป็นอะไรไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะลอยกระทงค่ะ
ครับ ลอยกระทงใช่ไหมแล้วเพลง
<laughs> ใช่ค่ะ
ผมครูมีคนถามครูว่าเพลงประจำชาติไทยคือเพลงอะไร
อืม
คนบอกเพลงชาติเพลงนั้นครูบอกไม่ใช่เพลงลอยกระทง <laughs> เพราะว่า
อ๋อเหรอคะ <laughs> ครูไก่บอกว่าลอยกระทง
ลอยกระทงพอไปที่ไหนเนี่ยเราจะมีเพลงลอยกระทงวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองริบเต็มตลิ่งเนี่ยร้องได้ทั้งเด็กเล็กเด็กโตนึกอะไรไม่ออกเรานึกเพลงรำวงลอยกระทงไว้ก่อน
ใช่ น้ำกระนองเต็มตลิ่ง ค่ะ ใช
นะครับแล้วดนตรีต่างประเทศเวลาจะเล่นเพลงไทยก็เล่นลอยกระทง
่ค่ะ ใช่ค่ะ
คณะนาฏศิลป์ต่างประเทศที่จะแสดงอะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทยก็ใช้เพลงลอยกระทง
อุ๊ยโอ้พอครูไก่พูดอย่างงี้กิ๊กนึกออกเพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าอุ๊ยจริงๆแล้วเนี่ยเพลงประจำชาติไทยนี่แทบจะเป็นเพลงลอยกระทงได้เลย
สังเกตไหม ใช่ครูยังบอกว่าแหมอาหารประจำชาติไทยคืออะไรคือไข่เจียว
<laughs>
<laughs> เพราะคนไทยไปที่ไหนก็จะสั่งแต่ไข่เจียวนะฮะเพลงไทยที่ไหนก็นึกอะไรไม่ออกเอาเพลงลอยกระทงไว้ก่อนอันนี้เป็นเรื่องสนุกสนานนะ
สั่งแต่ไข่เจียว ค่ะ ลอยกระทงไว้ก่อน เป็น signature แล้วเนี่ย <laughs>
เป็น signature ของประเทศไทยแล้วนะครับแล้วก็จะมีประเพณีใหญ่ๆใช่ไหม
ค่ะ อืม
สงกรานต์ลอยกระทง
ใช
ตอนนี้ก็ขึ้นถึงระดับที่เชิดชูให้เป็นประเพณีประจำเดือนที่ยิ่งใหญ่ช่วงกลางปีกับช่วงปลายปีนะฮะเพราะว่ามันช่วงเดือน12เราก็คือเดือนธันวาคมเนี่ยคือวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งประเพณีสำคัญก็คือที่ปัจจุบันคือลอยกระทง
่ ปลายปีอ๋อค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับลอยกระทงแต่ทีเนี้ยลอยกระทงเนี่ยมันมีวิวัฒนาการไม่ใช่มาลอยกระทงเฉยๆ
โอ้โฮ ค่ะ
ต่าง
คืออยากรู้ว่าเนี่ยคือจริงๆแล้วที่เรารู้จักกันในปัจจุบันลอยกระทงเนี่ยมันผ่านการวิวัฒนาการมาแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับเราก็จะมีทั้งหลายคติความเชื่ออยู่ในลอยกระทงด้วย
อา อืม
นะฮะบางทีก็บอกว่าการลอยกระทงเนี่ยเพื่อบูชาแม่น้ำคงคา
ค่ะ
เพื่อขอขมาแม่น้ำคงคาหรือ
อา
ในนี่คือคติทางพราหมณ์ฮินดู
อ๋อค่ะ
ศาสนาพราหมณ์แต่ของพุทธล่ะคืออะไรคนที่มาแปลงเปลี่ยนในศาสนาพุทธคือว่าบูชารอยพระพุทธบาทที่แม่น้ำนัมมทานทีที่พระพุทธเจ้าประทับรอยพระพุทธบาทไว้ที่
อืม
ให้พญานาคพิภพนาค ได้สักการะบูชา
อ๋อ
นี่ก็เป็นอีกคติหนึ่ง
ค่ะ
จริงๆการลอยกระทงเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะภาคกลาง
ค่ะ
จริงๆเดิมเนี่ยกระทงลอยกระทงเนี่ยเป็นของภาคกลางแต่ว่าในทางภาคอีสาน
ค่ะ
ก็จะเรียกว่าไหลเรือไฟ
อ๋อ
แต่ไหลเรือไฟทางอีสานเขาจะทำก่อน
ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าน้ำเนี่ยมันหลากมาทางเหนือใช่ไหม
มันโดนอีสานก่อน
ไม่ถ้าทางเหนือเนี่ยมันทั้งข้างบนก่อนแต่ทางอีสานทางเหนือเนี่ย
ค่ะ
เดือน11เนี่ยหรือเดือนที่แล้วออกพรรษาเนี่ยน้ำมันลงมาก่อน
อา อ๋อ
มาถึงลอยกันตอนนั้นก่อน
ค่ะ
พออยุธยาภาคกลางเนี่ยน้ำมันจะลงมาเดือน12 มันก็เลยจะมาลอยเดือน
อาเราก็เลยมาลอยเดือน 12
12 ตรงเนี้ยก็เลยเป็นวันเพ็ญเดือน12ทางอีสานก็จะเรียกว่าไหลเรือไฟหรือลอยเรือไฟ
อ๋อ ค่ะ
หรือลอยประทีปเหมือนกันก็คือลอยไฟลงไปแต่ในทางอีสานคือบูชาลอยพระพุทธบาทที่แม่น้ำนัมมทานที
อืม ค่ะ อ๋อ
ในพิภพนาคจริงๆมีด้วยนะจริงๆมันจะอยู่ใต้เกาะลังกา
ค่ะ อ้อ อ้าวเหรอคะ
ใช่จริงๆถ้าไปอ่านมันจะมีเกาะนาคเนี่ยอยู่ใต้เกาะลังกาลงไป
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนาคะหรือนาคอาจจะเป็นกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งที่รับพุทธศาสนาเข้าไปเดี๋ยวค่อยไปว่าในคติความเชื่ออีกทีหนึ่ง
อื
นะครับอันนี้เรามาพูดถึงลอยกระทงกันก่อน
ม ได้ค่ะคุยค่ะ
ทีนี้ลอยกระก่อนที่จะเป็นลอยกระทงมันมีอย่างอื่นมาก่อนในช่วงเดือนนี้เขาเรียกว่าอย่างในอยุธยาเนี่ยจะมีพระราชพิธีหนึ่งในพระราชพิธี12เดือนจนถึงต้นรัตนโกสินทร์ด้วยที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
จองประเรียงลดชุดลอยโคม
อืมจองเปรียนลดชุดลอยโคม
<laughs> เคยได้ยินไหม ใช่
โอ้โฮ
มันจะมีทีนี้มันจะเป็น3พิธีด้วยกันตอนนี้นะ
ค่ะ
ก็คือ1จองประเรียง
ค่ะ
ลดชุด นะ2ลอยโคม3ถึงจะมาเป็นลอยกระทง
โอ้โฮ
<laughs> มันจะมีวิวัฒนาการมาดังนี้
ค่ะตายแล้วเกิดมา20กว่าปีคือรู้จักแต่ลอยกระทงอะคุณผู้ชมค่ะมารู้วันนี้แหละว่าโอ้โฮก่อนที่จะมีลอยกระทงนี่เขามีจองเปรียงก่อน
<laughs> ใช่ จองประเรียงก่อนจองประเรียงเนี่ยพิธีจองประเรียงลดชุดต้องแยกอย่างนี้คือว่าจองในภาษาเขมรโบราณแปลว่าผูก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ผูกก็คือผูกโคมไฟขึ้นไปจองประเรียงประเรียงคือบางท่านบอกน้ำมันจากไขข้อสัตว์น้ำมันจากอะไรจริงๆมันคือน้ำมันเนย
ค่ะ อ๋อ
คือจะมาจาก การจุดประทีปบูชา
ค่ะ
นะฮะอันนี้นับถือมาจากศาสนาพราหมณ์
อืม
คือการแต่งตั้งประทีปเนี่ย
ค่ะ
ทั่วเมืองเลยบูชาพระเป็นเจ้าก็คือการชักโคมขึ้นสู่ยอดเสา
อ๋อก็เลยจอง
แล้วก็ จองประเรียงแล้วผูกไว้อันนี้เขาจะทำตั้งแต่พิธี1เดือนคือจุดทั่วทั้งพระนครกรุงศรีอยุธยาเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับในชั้นรัตนโกสินทร์รัชกาลที่3รัชกาลที่4เนี่ยให้ผูกโคมรอบพระบรมมหาราชวังและผูกโคม3เสาเนี่ยไว้ที่หน้าพระที่นั่ง
ค่ะ อ๋อ
นะฮะพระที่นั่งอนันตสมาคมเดิมของรัชกาลที่4 นะครับแต่เปลี่ยนแล้วพอในสมัยการที่4ท่านให้ปรับมาจากเป็นพุทธศาสนาคือแทนที่จะบูชาเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์
ค่ะ ค่ะ
ก็มาบูชาพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์
อาก็มีคติ
หรือบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีไอ้การจุดประทีปบูชาไฟอย่างนี้แหละคือจุดประทีปบูชาในทางอีสานก็มีเรื่องของการจุดไฟตูบตีนกา
อืม อ
ในพิธีออืกพรรษามีร้านประทีปเนี่ยบ้านครูยังจุดเลยพอออกพรรษาปุ๊บก็จุดเอาเทียนมาปักปักปักก็จุดเป็น
ม ค่ะ อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ประทีปโคมไฟบูชาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ในทางเหนือก็จะมีงานยี่เป็ง
อาอันเนี้ยมาแล้ว
ยี่เป็งคือจุดประทีปบูชาพระพุทธเจ้าเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ คนจะไม่เข้าใจว่างานยี่เป็งนึกว่าเป็นลอยกระทง
<chuckles> จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่
มันไม่ใช่เสียทีเดียวมันแค่คาบเกี่ยวกัน
มันจะคาบเกี่ยวกันคือลอยกระทงเนี่ยมันเป็นของภาคกลางต่อมาเนี่ยถูกส่งไปที่เชียงใหม่
ค่ะ
แล้วก็ยี่เป่งคือการจุดประทีปบูชาการลอยโคมบูชาคติเดียวกัน
อ๋อ ค่ะ
ก็คือแขวนโคมเห็นไหมโคมยี่เป่งต่างๆก็จุดโคมตามหมู่บ้านบูชาสวยนั่นน่ะก็คือบูชาพุทธเจ้าเมื่อหลังออกพรรษา
ค่ะ โอ้สวยเชียว ค่ะ อ
แล้วก็สืองในยี่เป็งของทางเชียงใหม่เขามีเทศมหาชาติ
ม ค่ะ
ด้วยเขาจะมีทำซุ้มประตูป่า
อ๋อ
ซุ้มประตูป่าเพื่อรับพระเวสสันดรเข้าเมืองครูเคยไป
อืม
วัดพระสิงห์ตอนปี54น้ำท่วมก็ไปอยู่เชียงใหม่แหละ
เป็นไงคะ
ก็ไปช่วยลายพระลายประทีปเนี่ย
อา
รอบวัดเลยบูชาเนี่ย
ค่ะ
พันดวง
โอ้โฮ
พระก็ถามครูว่า แหมพระหลวงพี่ก็มาถามว่าครูรู้ไหมว่าจุดประทีปบูชาทำไมพันดวงอ้าวก็บูชาคาถาพันไงคาถาพันในเทศพระเวสสันดรนะไม่ใช่มหาชาตินะ
<laughs> โอ้ ค่ะ แล้วหลวงพี่ทำไงคะ
พระก็บอกอ้าวครูรู้จริงบอกอ้าวก็ใช่เพราะว่าวันเนี้ยคืนนี้หลวงก่อนที่จะถึงวันลอย15ค่ำเนี่ย
ค่ะ
ที่วัดพระสิงห์เนี่ยเขาจะพูดถึง อานิสงส์เทศอานิสงส์ของการถวายประทีป
อ๋อค่ะ
ก็คือแสงสว่างก็คือจุดประทีปทางกรุงนะย้อนกลับมากรุงศรีอยุธยาการจุดประทีปบูชาตั้งแต่เดือน 11ก็จุดโคมทั่วพระนครเนี่ย
ค่ะ อืม
1เดือนมาจนถึงเดือน
ค่ะ
12คือวันเพ็ญ15ค่ำเดือน11ก็คือออกพรรษาใช่ไหมลูกก็จุดประทีปบูชา
11 ใช่ ค่ะ อา
นะครับแต่ว่าเป็นคติฮินดูคติพราหมณ์แล้วก็ยาวเรื่อยมาจนถึงเดือน
ค่ะ จนถึง 15 ค่ำเดือน 12
15ค่ำเดือน12นะครับ
อาก็ 1 เดือนพอดี
ก็จะเรียกว่าพิธีจองปะเรียง
อืม
ซึ่งพิธีนี้เป็นพระราชพิธี
ค่ะ
แล้วพระมหากษัตริย์ต่างๆพระมเหสีก็หรือประชาชนก็ออกพายเรือเล่นท่องเที่ยวดูการจุดประทีปโคมไฟดอกไม้ไฟด้วย
ได้ตลอดทั้ง 1 เดือน
ได้ตลอดทั้งเดือน
โอ
ก็ยัง้มีในโคมทวาทศมาสอีกนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
ทวาทศมาสก็คือทศะกับทวาระเนี่ยก็คือ
ค่ะ
12ทวะหรือทวิเนี่ยแปลว่า2ใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วก็ทศะ
ทศะแปลว่า 10 <laughs> ในภาษาสันสกฤตเนี่ยก็เป็น 12 ทวาทศมาสก็เหมือน
10 แต่ทวาทศมาส ค่ะ
อะไรนะทวิชาติเนี่ยแปลว่าคนสองชาติก็คือเหมือน
ค่ะ
นกอะเรียกทวิชาติเพราะมันเกิดเป็นไข่แล้วมันค่อยเพาะออกมาเป็นนี่ขยายความออกไปอีก
โอ้โฮ คุยกับครูไก่สนุกมากเลยอะโอ้โฮ
<laughs> ในทวา
ค่ะ
ราทศมาสก็พูดถึงพิธีจองปะเลียงหรือโคมแขวนโคมทั่วทั้งพระนครและพายเรือเล่นว่า
ค่ะ
กรระดึกเดือนตั้งแต่งโคมถวาย
อืม
ทุกทวยหญิงชายแสวงล่องเล่น
ค่ะ
ขับซอปีแคนหลายเพลงพาดติ๋งติ่งนิ้วน้าวเต้นร่อนรำ
โอ้โฮ
พูดถึงบรรยากาศของสมัยกรุงศรีอยุธยาว่า
ค่ะ
โอ้ย กรระดึกเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยแต่งตั้งโคมถวายคือริมแม่น้ำก็จะแต่งโคมทั่วพระนครถวายทุกถ้วยหญิงชายแสวงล่องเล่นก็คือล่องแม่น้ำพายเรือเล่นกันขับซอปีแคนหลายเพลงพาดคือเล่นดนตรี
อืม ค่ะ อา ค่ะ อา
มโหรีกันไปด้วย
ค่ะ
นะครับติ้งติ่งนิ้วน้าวเต้นร่อนรำหมายถึงว่ามีทั้งเล่นดนตรีดีดพิณแล้วก็มีการเต้นรำกันไปด้วยเป็นที่สนุกสนานรื่นเริง
อืม โอ้โฮ
นั่นคือพิธีที่เรียกว่าจองปะเรียง
โอ้โฮกลอนบทเดียวนี่เห็นภาพเลยนะคะ
ใช่ฮะ
แล้วก็รู้เลยว่าเป็นเทศกาลและเป็นประเพณีที่ใหญ่มากประจำปีเลยก็ว่าได้
ประจำปีทีนี้มันก็จะมีรถชุด
ใช่ค่ะ
<laughs> ชุดคืออะไร
เพราะว่าจองเปรียงเสร็จปุ๊บลดชุด
รถชุด ชุดก็คือชุดจุดไฟเขาจะเรียกว่าชุดไฟแช็กสมัยก่อนเลยเรียกไฟแช็กใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
คนโบราณเขาจะเรียกชุด ที่เป็นที่จุดไฟเนี่ยเขาจะเรียกชุด
อ๋อ ค่ะ
ชุดจุดไฟเขาเรียกชุดชุดก็คือไฟ พอมา1
ค่ะ
เดือนเสร็จปุ๊บก็ลดชุดก็คือลดไฟหรือลดโคมลงมา
โอ้
<laughs>
จองเปรียง
ลดชุด
แล้วก็ลดชุด
แล้วก็ลอยโคม ทีนี้ลอยโคมเนี่ยก็มีนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่ามันปรากฏในจดหมายเหตุลาลูแบ
อ๋อ ค่ะ
ว่าขณะที่ลาลูแบจะขึ้นไปเฝ้าพระนารายณ์ที่เมืองลพบุรีเนี่ย
ค่ะ
ล่องเรือจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าแม่น้ำลพบุรีขึ้นไปเนี่ยพบว่าประชาชนหญิงชายลอยโคมเนี่ยลงแม่น้ำสว่างไสวไปทั่วทั้งแม่น้ำ
อ๋อยังนะค่ะ
ยังไม่ลอยกระทงนะลอยโคมก่อนนะ โคมอ่ะเคยเห็นโคมจีนใช่ไหมที่เป็นกระดาษ
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยและจีนก็มีประเพณีลอยโคมนี้ด้วย
ใช่ค่ะอืม
ใช่เคยเห็นในหนังจีนนะครูเคยเห็น
หนูก็เห็นบ่อยเหมือนกันค่ะ
<laughs> ทางจีนตอนใต้ที่จะลอยโคม
เขาจะแล้วเขาก็เอาเทียนไว้ข้างในเหมือนกันน่ะค่ะครูใช
ญี่ปุ่นก็มีใช่แล้วก็ทำเป็นรูปดอกบัวทำเป็นรูปอะไรต่างๆเนี่ยก็ลอยลงแม่น้ำ
่ ค่ะ
เนี่ยก็จะเป็นรถชุดลอยโคม
อ๋อ
ลอยโคมกันขึ้นไปทีนี้ต่อมาอีก
ค่ะ
ประเพณีจองปะเรียงรถชุดลอยโคมเนี่ยในรัตนโกสินทร์ถูกปรับเปลี่ยน
อ๋อ
ทีนี้มันก็เข้าสู่ทั้งพิธีชาวบ้านกับพิธีราชสำนักด้วย
อา
เห็นไหม พิธีรัตนโกสินทร์เนี่ย จองปะเรียงนี้มีมาจนถึงรัชกาลที่4จนถึงรัชกาลที่ 5ก็คือปรับเปลี่ยนจากคติพราหมณ์ฮินดูเดิมมาเป็นพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ พราหมณ์ ค่ะ
ด้วย2ทีนี้การลอยโคมแบบจีนเนี่ย
อืม
มันก็มีแล้วมันก็หายไปเข้าสู่การลอยกระทง
อ๋อ
ลอยกระทงแบบไทยอีกทีหนึ่งซึ่งลอยกระทงเนี่ยมันก็คือการประดิษฐ์โคมเป็นรูปต่างๆ
อ๋อค่ะ
กระทงเนี่ยมันเป็นชื่อชาวบ้าน
<laughs> ค่ะเออ
คือการทำชาวบ้านเนี่ยคือเราจะเอาอะไรมาทำเป็นกระทงก็ได้กระทงมันไม่หมายถึงไอ้กีบดอกบัวนั้น
อืม คือมันไม่ได้ติดรูปภาพว่าต้องเป็นแบบว่ามีแป้นมีต้น
มีกระต้นกล้วย
ซัวกล้วยอยู่ข้างล่างแล้วก็ต้องเป็นใบตองเท่านั้น
ใช่อันนั้น ใช่นั่นคือการทำบายศรีของชาวบ้านกระทงน่ะ
อ้อ
ตัดก้านกล้วยมาหักมุมสี่มุม
ค่ะ
แล้วก็ใส่หยวกก็เป็นกระทง
ใช่ๆแค่นั้นก็เป็นกระทงแล้ว
เอาใบตองมาพับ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 เย็บเป็นสี่มุมเรียกว่ากระทง
ค่ะ ค่ะ
กระทงเนี่ยคือการเย็บสี่มุมเป็นขอบ
อ๋อ
หรือเป็นสิ่งที่บรรจุ <laughs> ที่ทุบเราจะเห็นว่าชาวบ้านก็จะไปเอากาบกล้วยบ้างถ้าทางเนี้ยเนี่ยเราก็ลอยกระทงกาบกล้วยไงของจังหวั
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ดสมุทรสงครามไงก็คือตัดกาบกล้วยมาเอาดอกไม้ใส่เอาธูปเอาเทียนใส่แล้วก็ลอยลงไปอะไรที่ลอยน้ำได้นั่นน่ะ
ค่ะ อา
ก็จะเป็นลอยกระทงทีนี้ลอยกระทงคืออะไรก็คือนี่แหละก็คือการเซ่นสรวงบูชา
ค่ะ
น้ำ
ค่ะ
ผีน้ำหรือถ้าเป็นคติพุทธก็คือบูชาลอยไปบูชาลอยพระพุทธบาท
ค่ะ
ลอยแม่น้ำคงคาแต่ทีนี้ ไอ้ลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนี่นะถ้าหนูไปดูในการภาพเขียนพระราชพิธี12เดือนน่าจะอยู่วัดราชบพิตรนี่นะ
เหรอ
แล้วก็
ค่ะ
มีการทำกระทงต่างๆเนี่ยก็คือยิ่งใหญ่ที่สุดในสมัยรัชกาลที่3
อ๋อทำไมถึงยิ่งใหญ่ที่สุดคะครูช่วงนั้นเฟื่องฟูมากเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่า เฟื่องฟูและทรงให้ประดิษฐ์กระทงเป็นรูปจักรต่างๆเช่นทำกระทงใหญ่เป็นรูปจักรก็คือหมายถึงว่าจะทำเป็นรูปโขนละครเป็นหุ่นตุ๊กตาลำอยู่บนนั้นก็ได้
หือ ค่ะ โอ้โฮ
จริงๆแล้วไอ้งานนี้ยังมีรูปถ่ายจนถึงงานพระเมรุเจ้าฟ้ากรมขุนสุพรรณภาควดีที่บางปะอินที่ในสระที่บางปะอินเนี่ยให้ท่านให้สร้างเป็นรูปกระทงรูปจักรต่างๆเป็นรูปเขามอเป็นรูปดอกบัวรูปนางอัปสรลำข้างบนก็มี
ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ อื้อฮือ
แต่ในสมัยการที่3 ประกวดกระทงและลอยเป็นรูปจักรต่างๆด้วย
ค่ะ โอ้โฮต้องลอยให้ดูด้วยนะแล้วก็คือเป็นการประกวดเป็นรูปเลย
ใช่และในแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆมันก็จะมีตั้งแต่สมัยการที่1ก็มีลอยโคมลอยกระทงนี้
ค่ะ
ยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะฮะอย่างเช่นถ้าเราไปอ่านประวัติของ
อ๋อ
พระเจ้าลูกเธอพระองค์หนึ่งคือพระองค์หญิงอะไรปูจำไม่ได้แล้วที่พระราชมารดาเป็นชาวเบียงจันทร์น่ะ
ค่ะ
ท่านตกน้ำในการที่ไปลอย <laughs> ไปชมในสมัยกันที่หนึ่งนะ
ค่ะ อา
พระราชพิธีลอยพระประทีปเนี่ยหรือลอยกระทงเนี่ยพอดีเสด็จลงลอยกระทงแล้วก็ทรงไปกับพวกเรือข้าหลวงต่าง
ค่ะ
ท่านพลัดตกน้ำแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็เลยไปตามหาท่านคืนก็ไปเห็นท่านเกาะหยวกกล้วยลอยตัวอยู่และการที่หนึ่งก็โปรดเนี่ยเป็นองค์ที่โสกันองค์แรกนั่นแหละก็คือท่านไปเที่ยวงานลอยพระประทีปนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ แล้วก็เลยเนี่ยแหละได้เป็นชนวนเหตุตรงนี้แต่ว่า
นะครับ ใช่ ลอยกระทงมันก็จะมีประเพณีที่ยิ่งใหญ่มาเนี่ยคือจองประเรียนถูกลดบทบาทลงไปแต่ว่าไอ้ลอยประทีปหรือลอยโคมเนี่ยในรัตนโกสินทร์ใหญ่ขึ้นมาแทน
ค่ะ ค่ะ ก็ยังย อ๋อ
มันมีทั้งคติราชสำนักและคติชาวบ้านชาวบ้านจะลอยตอนไหนก็ได้เหมือนเราไปอินเดียเห็นไหมแม่น้ำคงคาจะมีเด็กมาขายกระทงให้เราไปลอยตลอดเวลาเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่อันนี้คือเป็นฟีลลิงแบบชาวบ้านคือคุณอยากจะไปลอยเมื่อไหร่ก็ได
ใช่ชาวบ้าน ลอย้เมื่อไหร่ก็ได้ก็ใส่หมากพลูบุหรี่เข้าไปสาธุของแม่คงคาอะไรอย่างเงี้ยก็ลอยลงไปใส่เงินใส่เหรียญลงไปก็ตามความเชื่อของชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ใช่ โอ้ครูขาแต่อย่างงี้หนูมีความสงสัยว่าแล้วเรื่องของความสวยงามอะผู้หญิงอะเนาะนางนพมาศอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมานี่คือเป็นคติที่เขาเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่คะแล้วก็อยู่มานานหรือยังคะนางนพ
นางนพมาศเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ ในสมัยรัชกาลที่3 ตำรับนางนพมาศเป็นตัวตนเป็นบุคคลในสมัยรัชกาลที่ 3นะฮะก็มีนักวิชาการแต่ตอนนี้ก็ยอมรับกันแล้วแหละแต่สุโขทัยจะเป็นเทศกาลแล้วไง
อ๋อ ค่ะ อื ม
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะแต่ในเชิงวิชาการเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เมืองในอุดมคติของกรุงศรีอยุธยาตอนปลายจนถึงโดยเฉพาะรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยเมืองในอุดมคติของ รัตนโกสินทร์ตอนต้นไม่ใช่อยุธยา
ค่ะ
แต่เมืองอุดมคติคือเมืองพระร่วงคือเมืองสุโขทัย
โอ
ทุกอย่างที่เป็นวรรณกรรมในรัตนโกสินทร์หรือธนบุรีถึงรัตนโกสินทร์จะอ้างอิงเรื่องพระร่วง
้ อ๋อไปฝั่งสุโขทัยนู่นเลย
สุโขทัยเพราะมันเป็นรัฐในอุดมคติ
ค่ะ อืม
รัฐพุทธศาสนาในอุดมคติอะไรนะตำรับนางนพมาศเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่3เป็นวรรณกรรมสมัยรัชกาลที่3 แต่ตำแหน่งท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยมีจริงในสมัยอยุธยาท้าวศรีจุฬาลักษณ์ท้าวอะไรเนี่ยเป็นตำแหน่งของนางพระสนม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หรือพระมเหสี
อ๋อ
แต่ว่านางนพมาศเนี่ยเป็นลูกของพระโหราธิบดีมีความรู้เนี่ยประดิษฐ์กระทงให้แก่พระร่วงเนี่ยนางถ้าไปอ่านจริงๆนางนพมาศเรียนรู้หลายภาษาด้วย
อืม โอ้โฮ
<laughs> นางนพมาศรู้จัก
อุดมคติมาก
นางนพมาศเนี่ยเป็นเด็กหญิงฉลาด
อืม
แล้วก็เรียนรู้ทั้งอเมริกันภาษา
ค่ะ
อิสปัญญอดภาษา
โอ้โฮ เอาให้ครบเอาให้ครบค่ะ
<laughs> ฝรั่งเศสภาษาโปรตุเกสภาษาด้วย
อื้อฮือ
อเมริกาเพิ่งเกิดเนี่ยเรียนรู้ภาษาอเมริกาอิสปัญญอดคือภาษาสเปนอะไรอย่างเงี้ยนะนางนพมาศเก่งมากเรียนภาษาต่างๆได้นะฮะมันก็คือคติอุดมคติของผู้หญิงที่จะต้องมีความรู้เริ่มในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์สมัยกาลที่3เริ่มจากผู้หญิงจะเริ่มมีความรู้แล้วได้เห็นภาพพจน์ชัดเจนในสมัยกาลที่ 4ที่ให้เจ้าจอมเรียนภาษาอังกฤษขี่ม้าตัดผมสั้นต่างๆเหล่านี้
โอ้โฮ <chuckles> เก่งมาก ค่ะ ค่ะเริ่มมีบทบาท อา ค่ะ เหมือนเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น
ใช่มีบทบาทสำคัญเนี่ยฮะแต่ว่าโลโก้นางนพมาศน่ะมันเกี่ยวด้วยเรื่องลอยกระทง
ค่ะ อ้อ
ประดิษฐ์กระทงด้วยกลีบบุพชาติเขาไม่ได้บอกว่าประดิษฐ์ด้วยดอกใบ
ค่ะ ใบตองไม่ใช่อาเป็นกลีบบุปผชาติ
ตองนะ ประดิษฐ์กระทงด้วยกลีบบุพชาติต่างๆถวายพระร่วงให้ไปลอยกระทง
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละก็เลยเป็นโลโก้ว่านางนพมาศเป็นผู้ประดิษฐ์กระทง
อา
ถวายพระร่วงก็เลยกลายเป็นเนี่ยแหละเราก็เอาไปทำการแสดงด้วยเวลาเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs>
ว่าจะโยงให้สุโขทัยก็เลยครูก็ทำการแสดงเนี่ยว่านางนพมาศคือเป็นวรรณกรรมนะต้องบอกว่าอันนี้เป็นวรรณกรรมไม่ใช่ประวัติศาสตร์
ใช่ ค่ะเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะนางนพมาศเนี่ยเราชอบเอามาผูกกับเรื่องของการลอยกระทงเนี่ย
ใช่มันอยู่ในวรรณกรรม
มันมีตัวตนจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันอยู่ในวรรณกรรมเรื่อง
ค่ะ
ตำรับนางนพมาศในสมัยรัชกาลที่ 3นะครับแต่ว่ามันก็ถูกโลโก้ว่าไม่รู้จะเอาอะไรเป็นตัวแทนผู้หญิงถ้ามีกิจกรรมอีเวนต์ก็ประกวดนางนพมาศ
อืม อา <laughs>
<laughs> มันก็เลยเป็นโลโก้การประกวดนางนพมาศต่างๆเนี่ยว่าเป็นโลโก้ของผู้หญิงที่มีความรู้และประดิษฐ์ประดอยกระทงต่างๆให้มีความงดงามครับ
ค่ะ อาก็เลยกลายเป็นนัยยะของว่าได้มาเที่ยวแล้วก็ได้มาทำเป็นตามประเพณีแล้วก็ได้มาเจอของสวยๆงามๆอย่างนางนพ่มาศเนี่ยประกวดกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโอ้โฮเรื่องของการลอยกระทงนี่จริงๆแล้วถ้าหากว่าพูดถึงตั้งแต่ย้อนกลับไปสมัยก่อนนี่จัดกันแบบยิ่งใหญ่ยาวนานมากเลยนะคะครูแต่ว่า
ใช่ ใช ใช่จ้ะ ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะเรายังไม่เห็นในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยถ้าไปดูอ่านพงศาวดารรัชกาลที่3รัชกาลที่4มีทำกระทงใหญ่กระทงจักรกระทงวาเป็นวา
เนาะ ใช่ค่ะหนูอยากเห็นมาก
เป็นกระด้งละลอยในแม่น้ำเจ้าพระยาเงี้ยแล้วต้องมีจักรหมุนจักรก็คือการใช้กลไก
เออ ค่ะ อืม อื
ต่างๆเหล่านี้ที่ครูเล่าให้ฟังอ่ะยังพอมีรูปเขียนกับรูปถ่ายอยู่บ้าง
ม ค่ะ โอ้โฮ
รูปถ่ายสมัยกันที่5นะแต่รูปเขียนเนี่ยในสมัยกันที่4เนี่ย
ค่ะ
มีเขียนไว้
อืม
ทำเป็นกระทง3 วา 4 วาอย่างเงี้ยวาหนึ่งก็2 เมตร
โอ้โฮใหญ่มาก
แล้วก็
อา
คือมันอาจจะเป็นประเพณีที่สนุกสนานมาตั้งแต่อยุธยาแล้วเพราะว่าพูดถึงเรื่องของในจองประเรียนรถชุดลอยโคมพูดถึงเรือของในสมัยอยุธยานะมีพระมเหสีพระมหากษัตริย์เจ้าจอมแต่งตัวสวยงามเขามีระบุเครื่องแต่งตัวด้วย
ค่ะ โอ้โฮ
ในพระราชพงศาวดารล่องเรือไปชมขบวนแห่และจุดลัทธาประทีปเล่นหนังต่างๆเหล่านี้รอบพระนครในสมัยอยุธยาพอรัตนโกสินทร์ก็รับคตินี้มาก็จะมีทำกระทงใหญ่กระทงเล็กนะจุดประทีปบูชาจุดดอกไม้เพลิง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ต่างๆทำราธาจุดดอกไม้เพลิงมันเป็นช่วงสนุกสนาน
ค่ะ
ในฤดูน้ำหลากนั่นแหละจ้ะ
ใช
แล้วก็มาสู่จนถึงประเพณีชาวบ้านที่ลอยกระทงจนถึงมีลำวงลอยกระทงของหนูเนี่ย
่ เนี่ยแหละค่ะจนมาถึงรุ่นเราเนี่ยรำวง่ลอยกระทงเนี่ยค่ะแสดงว่านัยยะของความรื่นเริงเนี่ยมันมีมาตั้งแต่แรกแล้วที่ว่าเป็นเทศกาลที่แบบว่าพอน้ำมาแล้วเรามีความสุขแล้วได้ขอขมา
ใช ใช่ ใช่ และมีความสุขนะครับแล้วก็หนึ่งเรื่องขอขมาน้ำ
อา ค่ะ
โยงไปถึงการไล่น้ำด้วยก็คือพยายามทำให้น้ำลงไปโดยเร็วด้วย
ใช่ค่ะ อา
นะแล้วก็ทีนี้ต่อมาภายหลังประเพณีนี้เราก็ถูกขยายขึ้น แล้วก็ไปหยิบยกประเพณีของท้องถิ่น
ค่ะ อืม
มาสร้างให้เป็น festival
อานี่ไงเข้าเป็น 1ใน 5F เลยนะ
<laughs> เป็น F 5F ก็คือ 5F แล้วก็หลังๆเราก็เรียกว่าเทศกาลอย่างของการท่องเที่ยวก็จะเป็นสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะสีสันแห่งสายน้ำ
ซึ่ง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงอะไรนะช่วงหน้าหนาวของยุโรปใช่ไหมเราก็ดึงเอามาเนี่ยแล้วก็ทุกคนได้ลอยกระทงก็เลยเป็นยกย่องเพราะครูทำประจำเลยครับทำอีเวนต์ลอยกระทงต่างๆเนี่ยมันก็โยงกันได้เพราะว่าเราจะได้คือการท่องเที่ยวเราก็เอาศิลปะวัฒนธรรมลงไปใส่
ค่ะ ใช่ ค่ะ อ
อธิบายืด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูจองประเรียงรถชุดลอยโคมแล้วก็ต่อมาเขามีการหยิบยก
ม ค่ะ ค่ะ
งานลอยกระทงในท้องถิ่นขึ้นมาเป็นเทศกาลด้วยเช่น่
ค่ะ ใช
งานยี่เป็งของทางเชียงใหม่ที่เล่าให้ไปฟังแล้วว่ายี่เป็งก็คือการจุดประทีปบูชา
ค่ะของทางเหนือ ค่ะ
อันหนึ่งสองแล้วก็ไปผนวกกับลอยกระทงจากภาคกลางเขาก็เลยมีขบวนแห่2
ค่ะ
วัน เป็นแห่โคมอันนึงกับแห่กระทงอันนึง
อ๋อ โอ
เป็นสอ้ งเทศกาล
ค่ะ
นะฮะสองมีการล่อง สะเปาในจังหวัดลำปาง
ซาเปาเหรอคะครู
อันนี้คือสะเปาก็คือสำเภาอันนี้เป็นการแก้
อ๋อ
สะเดาะเคราะห์ของลำปางเรียกล่องสะเปาแต่เขาทำตอนไหนก็ได้ก็มีการหยิบยกนี่มาแต่ก็ยังไม่ดังเท่าต่อมาก็ทางจังหวัดตากเห็นไหม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ก็มีล่องกระทงสาย
ใช่ๆๆมีทำกระทงสาย
กระทงสายคืออะไรก็คือเอากะลา
ค่ะ
แล้วมาใส่ไอ้ไส้เทียนแต่ต้องทำเป็นตีนกานะมีคติเรียกว่าไส้ตีนกาเนี่ยมีคตินะว่าตีนกาเนี่ยหมายถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนที่เอาเสวยพระชาติเป็นกาเผือกเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็ต้องมาฟั่นขี้มาฟั่นด้ายเนี่ยให้เป็นรูปตีนกาสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยแล้วก็วางลงไปแล้วก็เอาขี้ผึ้งใส่แล้วก็จุดลอยก็คือการลอยประทีปให้เป็นสายลงไปนั่นแหละ
อ๋อ อื มแล้วเป็นกระทงสาน
เขาไม่ใช้ใบตองใช่ไหมใช้กะลาแทน <laughs> ก็เป็นกระทง
อ๋อเขาไม่ใช้เออ
ก็ <laughs> เรียกกระทงสาย
แสดงว่าคำว่ากระทงเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้วัสดุเป็นใบตองเป็นหยวกกล้วยเป็น
ต้องเป็นใบตองหรือ เป็นกาบกล้วยไม่ใช่นะฮะแล้วก็ต่อมาก็จะทำกระทงสายต่อมาก็มีย้อนยุคลอยกระทงกรุงเก่าเห็นไหมก็มีที่บางไทรยุคเก่านั่นนะแต่ว่าช่วงนี้พักไปก่อนเพราะกำลังซ่อมแซมนะฮะแล้วก็มาสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงใช่ไหมแล้วทางหาดใหญ่ก็จะมีจะเป็นประเพณีโคม
อืมค่ะ อา ค่ะ ใช่ ค่ะ อา
ทำโคมรูปต่างๆก็สืบเนื่องมาจากลอยกระทงและทำโคมถวายเหมือนกันที่หาดใหญ่ก็มีเทศกาลโคมไฟอยู่ทำเป็นโคมรูปสัตว์โคมรูปนู้นรูปนี้แล้วจุดไฟขึ้นไปเป็นเทศกาลโคม
ค่ะ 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 อา
ถ้าทางอีสานเนี่ยเขาก็จะมีเดือน11ก็จะมีไหลเรือไฟที่นครพนมเพราะเป็นคติเดียวกันที่ครูเล่าให้ฟัง
อ๋อ ใช
แล้วก็จะมีทั้งร้อยเอ็ดก็จะมีพิธีสมาน้ำคืนเพ็งก็เป็นพิธีกรรมขึ้นมาอีกอันนึงจะไม่เรียกลอยกระทงเรียกว่าสมาน้ำสมมาน้ำ
่ หือ
ก็คือขอขมาแม่น้ำในคืนวันเพ็ญ
อ๋อ ค่ะโอ้โฮ
แล้วก็มีเผาเทียนเล่นไฟไงที่สุโขทัยที่เป็นพิ่ธีใหญ่
ใช ค่ะจริงๆมีหลากหลายพิธีแล้วก็สามารถจัดได้ทุกภาคทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วเขาก็จะมีแบบเหมือนเอาคติตรงส่วนกลางตรงแกนหลักๆเนี่ยเอามาเขาเรียกว่าเหมือนปรับให้เข้ากับภูมิภาคของจังหวัดเขา
ใช่ ใช่ ในกรุงเทพเราก็เห็นไหมลอยกระทงที่จุฬา <laughs> สระน้ำจุฬา
ใช่ <laughs>
ลอยกระทงที่สวนลุมพินี
ทุกที่ทุกที่เลยค่ะครูไก่ใช่ค่ะแต่หนูฟังแล้วหนูแบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยแสดงว่าตัวของครูไก่เองก็ทำสำหรับอิเวนต์
<laughs> ทุกที่ ใช่แล้วก็ได้มีโอกาสทำอีเวนต์เนี่ยก็คือว่าอย่างเช่น
ค่ะ
ยุคนึงเมื่อ20 ปีที่แล้วทางการท่องเที่ยวก็อยากให้ฟื้นฟูประเพณีลดชุดลอยโคมอย่างเงี้ยเพื่อจะให้ค่วามรู้แล้วก็คิดก็ไปศึกษาพิธีกรรมเนี่ย
ค่ะ อา ใช ค่ะ
เอ๊ะจะทำออกมาเป็นยังไงเป็นการแสดงได้
นี
เช่นข่บวนแห่โคมมีการตั้งโคมเป็นรูปหงส์ชักโคมประธานขึ้นชักโคมแขวนโคมลายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 โอ้โฮครูไก่ขาจัดมาสักการแสดงได้ไหมคะ
ฮะ <laughs> อยากจะจัดมาด้วย
ลีลาศิลป์ศิลปินพื้นบ้านเรายังว่างอยู่ค่ะครูไก่
เอาเลยเดี๋ยวจะเล่นตำนานการลอยกระทงให้ด้วยก็ได้บอกกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะฮะอยากจะได้เนี่ยบอกเลย
นี่ ได้ <laughs> อาโอเคค่ะพูดกันมาขนาดนี้ให้ครูไก่ทิ้งท้ายไว้เลยดีกว่าเพราะว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วแป๊บเดียวเองนะคะ
ครับใช่
สุดท้ายนี้ครูไก่ขาใส่เต็มที่เลยนะคะบอกกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเลยค่ะอยากได้อะไรบอกเลยค่ะเชิญค่ะ
ก็ ช่วงนี้นะครับก็ อยากจะทำความรู้เรื่องพิธีจองปะเรียงก็ลดชุดลอยโคมลอยกระทงต่างๆและเป็นมหรสพในการแสดงต่างๆนะครับกรมส่งเสริมก็เดี๋ยวกรมส่งเสริมคงจัดมานะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับการแสดงของครูความรู้ดีๆด้วยที่ไปขยายความต่อถ้าใครจะไปถามครูก็มีแฟนเพจนะ
ค่ะ อา
<laughs> ไก่แก้วการละคร แล้วก็จะมีหุ่นหลวงไก่แก้วนะหรือก็
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวก็ได้ถ้าใครสนใจอยากจะซักถามสอบถาม ดูการแสดงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยและคิดการแสดงอะไรก็ติดตามกันได้ครับผม
ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะใครสนใจนอกเหนือจากนี้นะคะลองติดต่อเข้าไปนะคะ Facebook ไก่แก้วการละครนะคะแต่ถ้าหากว่าแหมอยากจะรอดูว่าช่องสถานีวัฒนธรรมของเราเดี๋ยวจะมีคณะของครูไก่มาเมื่อไหร่การแสดงน่าติดตามต้องรอดูกันนะคะเดี๋ยวเราจะถ้าหากว่ามีวี่แววนะคะถ้าหากว่าครูไก่พร้อมเรียบร้อยรายการของเราจัดเต็มให้แน่นอน
ครับ <laughs> ได้เลยครับ พร้อม บอกปุ๊บแห่มาเลย <laughs> เดี๋ยวแห่เข้าประตูนี้ออกไปตรงนู้นเลย
แน่นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวหนูไปบอกผอ.ให้ค่ะโอเคนะคะแล้ววันนี้ค่ะนี่คือการร่วมพูดคุยกันนะคะสนุกสนานแล้วก็เต็มอิ่มครบทุกสาระโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของไทยอย่างเรื่องของประเพณีลอยกระทงวันนี้สนุกสนานมากจริงๆขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับครูไก่นะคะวันนี้มาร่วมพูดคุยกันนะคะกับอาจารย์ดร.สุรัตน์จงดาผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมนะคะคุณผู้ชมค่ะและวันนี้เวลาของรายการของเราค่ะคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ก็หมดลงแล้วนะคะก่อนจากการฝากเอาไว้ด้วยนะคะมาเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา
<laughs> สวัสดีครับขอบคุณ ครับ
10 น.ถึง 10:30 น.และอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ให้กันเยอะๆนะคะวันนี้กุ๊กกิ๊กและครูไก่ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ